สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงกิโลนังคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงาน คุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงดาวที่สนับสนุนดวงชะตาของคุณ ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะให้ตัวของคุณพบเจอแต่ความสุขสำเร็จสมหวังนะคะ ก็เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม วันที่ 5 พฤษภาคมนะคะและก็เร็วๆนี้ก็วันที่ 18-19 พฤษภาคมนะคะก็จะเป็นดาว ดวงใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาในของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะคะจะมีการโคจรยกย้ายภายในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรียกว่าดาวตีเทพนะคะมีดาวพฤหัสบดี ตัวแทนเลขศาสตร์คือเลข 5 ดาวเสาร์นะคะตัวแทนเลขศาสตร์คือเลข 7นะคะและก็ดาวราหูตัวแทนเลขศาสตร์คือเลข 8นะคะดาวพฤหัสนะคะก็จะเป็น ในเรื่องของคุณงามความดีสิ่งดีงามบุญบารมีนะคะในสิ่งที่เราสร้างสมมานะคะหรือว่าในพื้นดวงชะตาของเราด้วยสนับสนุนเกื้อกูลเรา โดดเด่นในเรื่องอะไรหรือว่าดาวเสาร์นะคะแม้จะเป็นดาว ในเรื่องของดาวบาปเคราะห์นะคะในเรื่องของบาปเก่าบุญเก่านะคะบาปกรรมเก่านะคะ ก็จะส่งผลเรื่องอะไรบ้างนะคะก็มีทั้งดีแล้วก็เสียในพื้นดวงชะตาและดาวราหู นะคะให้คุณก็ให้คุณเร็วให้โทษก็ให้โทษเร็วเหมือนกันฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่นอนนะคะ คลิปแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบนะเรื่องราวชีวิตของคุณที่จะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของ ความสำเร็จเรื่องอะไรบ้าง นะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันเคยผิดพลาดไป นะมันเคยจะเป็นของเราแต่มันก็ไม่เป็นของเราอย่างเงี้ยมันจะกลับมาเป็นของเราอีกหรือเปล่านะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังด้วยการใช้ไพ่ยิปซีนะคะตรวจสอบพลังงานของท่านสมาชิกที่มาเจอคลิปในคลิปนี้นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำมาราศีเมษราศีพิจิกวีนัสราศีพฤษภราศีตุลจูปิเตอร์กรกฎวันพฤหัส Capricorn ราศีมังกรธาตุดินนะคะ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม Libra ราศีตุลธาตุลมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ มี 4 18 10 12 37 7 แล้วก็ 16 นะคะก็สำหรับใครที่ผ่านมาเจอก็จะเป็นพลังงานของคุณด้วยเช่นกันวันนี้ก็แม่หมอใช้ไพ่พรหมยานในการสุ่มจับพลังงานของคุณว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดหรือว่ามีบุญกุศลใดที่ติดตัวคุณมาแล้วก็ช่วยส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาของคุณบ้างเราได้ไพ่พรหมยานเป็นไพ่ขงเบ้ง นะคะท้าววิรูปักษ์ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เรามาดูความหมายของไพ่ขงเบ้งนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่เป็นเลิศเฉลียวฉลาด มีความคิดความอ่านที่ลึกซึ้งมองการไกล มีสติปัญญาที่สามารถจะนำมาใช้ในชีวิต ปกตินะคะ ชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับ นะต่อบุคคลทั่วไป คือความรู้ความสามารถเนี่ยนะคะความฉลาดความเก่ง ทุกๆคนนะรู้เลยว่าขงเบ้งเป็นผู้ที่ฉลาด เป็นผู้ที่อย่างรู้ดินฟ้า นะเป็นเหมือนกับเรียกว่ามีพละกำลังอำนาจวาสนานะความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาวิชาการต่างๆนะคะทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมเนี่ย เป็นผู้ที่สั่งสมความรู้และก็สามารถที่จะ ทำให้ ตัวเองเข้าใจบรรลุถึงวุฒิภาวะปัญญาวิชาความรู้ที่เล่าเรียนมาแล้วก็แสดงออกถึงความรู้ที่มีทำให้ตัวเองนะคะ มีในเรื่องของความ น่า เคารพน่านับถือต่อสายตาผู้คนทั่วไปนะคะและก็เป็นผู้ที่มีเจ้าปัญญานะมีพลังงาน มีในเรื่องของความขี้สงสัยไม่ค่อยไว้วางใจใคร นะเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะตัวด้วยนะคะเป็นผู้ที่สามารถทำให้คนอื่นยอมรับ ในความรู้ความสามารถของตัวเองได้โดดเด่นมากๆเก่งมากๆฉลาดมากๆนะแต่ข้อเสียก็คือเป็นคนที่มองคนอื่นในแง่ร้ายนะคือมองร้ายไว้ก่อน นะคะยังไม่เชื่อใจหรือว่าไม่ไว้ใจใครง่ายๆนั่นเองนี่คือนะพลังงานของขงเบ้งความหมายของขงเบ้งนะคะก็จะเป็นผู้ที่สามารถเอาตัวรอดเก่งนะคะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผนการเงินสูงนะคะเล่นแร่แปรธาตุเก่งเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้รู้จักบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน สะสมเงินลงทุนนะคะ และ ไพ่ท้าววิรูปักษ์นะคะก็จะเป็นพลังงานของเทวดาชั้นจตุมหา ราชิกานะคะเป็นเทพ ก็หมายถึงคนที่มีความสุขุมเยือกเย็น มีความนิ่งสงบ ในการพินิจพิจารณาทบทวนเพื่อที่จะค้นหาหนทางในการขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นมีพลังจิตเข้มแข็งมีญาณหยั่งรู้และลางสังหรณ์ที่แม่นยำมีเซนส์นะคะเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีและความเชื่อในเรื่องของศาสนาและหลักธรรมะเป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่มีความสงบ นะสยบความเคลื่อนไหวได้แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเยือกเย็นมุ่งเน้นในเรื่องของการนั่งพินิจพิจารณาทบทวนไตร่ตรองใคร่ครวญในแผนการที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ลงมือทำอย่างสุขุมรอบคอบนะคะก็จะเหมือนกับว่าถ้าหากตกอยู่ในสภาวะนะครับ เรียกว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะก็สามารถที่จะขบคิดหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้นะคะเป็นผู้ที่แบกรับภาระ นะความเครียดค่อนข้างเนี่ยสูงนะบริหารจัดการการเงินได้เก่ง นะคะโดดเด่นในเรื่องการเงินเนาะนะคะ และพระนารายณ์ทรงสุบรรณ ก็จะเป็นพลังงานของผู้นำนะที่มีความสงบร่มเย็น นำความสงบ ร่มเย็นมาสู่โลกมนุษย์นะเปลี่ยนไปด้วยความเมตตา บารมีสูงส่งมี ความที่เป็นที่เคารพรัก แล้วก็มีพลัง อำนาจนะคะที่น่าเกรงขามผู้คนให้ความเคารพยกย่องนะคะแล้วก็มีในเรื่องของความเป็นอัจฉริยะที่เป็นเลิศในเรื่องของการบริหารงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงนะคะเป็นไพ่ของผู้เป็นมหาราชเป็นผู้ที่สำเร็จนะคะบนความอ่อนไหวชะตากรรมของมนุษย์เนี่ยคือเป็นผู้ที่กำ นะกุมความลับ นะกุมความอ่อนไหวของชะตากรรมมนุษย์ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ เรียกได้ว่าให้โทษ นะ ต่อดวงชะตาของมนุษย์ได้ด้วยนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในเรื่องของเวรกรรมนะคะรู้ในเรื่องของ การตัดสินคอยพิพากษาดูแลกฎแห่งกรรมของผู้คนนะว่าใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือว่าตัดสินได้อย่างแม่นยำ นะคะเป็นเหมือนผู้พิพากษาเลยเนาะ นะคะนี่คือพลังงานของคุณเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก็มีลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะขงเบ้งก็จะเป็นราศีมังกร ท้าววิรูปักษ์นะคะ ปีนักษัตริย์เป็นปีมะเสงงูใหญ่ นะคะมะเสงงูเล็กนะคะหรือว่า เป็นราศี ถ้าเป็นท้าววิรูปักษ์เนี่ยนะคะก็จะเป็นพลังงาน ของ งูเล็กเนาะนะคะแล้วก็มีราศีตุลด้วยนะคะ ราศีพิจิก นะคะลืม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร อดีตดีกว่าเรามาถามถึงอดีตของคุณกันดีกว่าว่าเจอสถานการณ์เหตุการณ์ อย่างไรณช่วงเวลาที่ผ่านมา ปีเก่าๆอดีตเก่าๆนะคะ สิ่งที่ประสบพบเจอเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อครั้งอดีตเก่าๆ เป็นเรื่องราวแบบไหนคุณเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะ King of Wands นะคะตัวของคุณ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะ มีในเรื่องของวิชาการมีในเรื่องของวิชาความรู้มีเรื่องของลักษณะของการเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจนะคะ เรียนจบมาสูงแล้วก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีวิชาความรู้นะคะเป็นผู้นำ นะคะเป็นหัวหน้างานหรือว่ามีลักษณะของความเป็นผู้นำได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีลักษณะของความเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักอัธยาศัยดีนะชอบทำบุญชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันผู้อื่นนะมีน้ำจิตน้ำใจเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นพลังงานของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีความรับผิดชอบนะต่อคนในครอบครัวนะอบอุ่นอ่อนโยนนะคะร่ำรวยดูภูมิฐานดูเป็นคนจิตใจดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุข The Magician พลังงานของครูบาอาจารย์พลังงานของคนที่มีเซนส์มีความรู้มีความสามารถมีญาณหยั่งรู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมีความโดดเด่นและเป็นผู้ที่นะคะ สามารถที่จะบริหารจัดการนะธุรกิจการงานด้วยความเฉลียวฉลาดด้วยความรอบรู้มีไหวพริบปฏิภาณนะคะเป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดีนะคะเก่งพูดเก่งนะคะพูดโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งหรือว่าใช้คำพูดคำจาสื่อสารสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้และสามคทาเป็นคนที่คิดหรือว่าวางแผนรอบคอบเป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนเป็นคนที่ฉลาด นะคะที่สามารถที่จะ วางแผนธุรกิจการงานเอาตัวรอดหรือว่าแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะบริหารเสน่ห์ได้เก่งนะคะเป็นคนที่ชอบทำงานที่อิสระ นะคะไม่ชอบขึ้นตรงกับใครหรือว่ามีความรู้ความสามารถพิเศษ นะคะเฉพาะด้านร้องรำทำเพลงเป็นนักแสดงเป็นนักร้องนะคะชอบเดินทางไปไหนทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าเสี่ยงเสี่ยงนะคะไม่ค่อยอยากเชื่อฟังนะคำพูดของใครทำอะไรที่แบบทำตามใจตัวเองและเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนดูดีเป็นคนเพียบพร้อมนะมีเสน่ห์น่ารักนะคะใครเห็นใครก็รักและเป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันชอบทำบุญชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมและเป็นคนที่ชอบลงทุน นะคะวางแผนการเงินในเรื่องของธุรกิจการงาน นะคะเป็นคนแต่งตัวดีนะเป็นคนที่มีในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่วางแผนในเรื่องการเงินคิดต่อยอดเงิน นะคะลงทุนเก่งด้วยนะคะเก่งกำไรเก่งนะคะเป็นสาวสังคมเป็นหนุ่มสังคม นี่คือพลังงานของคุณนะคะไม่รู้ว่าปัจจุบันหรือว่าอดีตแหละ นะแต่ออกมาแบบนี้นะคะคงจะไม่อยากจะเล่าถึงอดีตเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หัวข้อพลังบวกนะ คุณจะได้รับนะคะชัยชนะและความสำเร็จ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไป เร็วๆนี้ด้วยเรื่องอะไรเรื่องที่หนึ่ง The World นะคะธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนงานโซเชียลงานออนไลน์ ที่มีปัญหานะคะหรือว่าประสบพบเจอปัญหานะหรือว่าถูกใส่ร้ายใส่ความถูกเรียกว่าถูก กลั่นแกล้ง นะคะหรือว่าเหมือนกับว่ามีผู้คนเนี่ยเข้ามากลั่นแกล้งใส่ร้ายคุณ คนคนนั้นหรือว่ากลุ่มนั้นที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณกลั่นแกล้งคุณนะคะให้ร้ายคุณไม่เชื่อถือไม่นับถือคุณ นะคนที่คิดร้ายกับคุณศัตรูที่มองคุณในแง่ดีนะคะท้ายที่สุดแล้ว ด้วยความดีของคุณเนี่ยจะทำให้ คุณสามารถที่จะกลับมา เฟื่องฟู นะคะธุรกิจการงานโดดเด่นกลับมามีชื่อเสียงด้วยความรู้ความสามารถของคุณจะเป็นที่ยอมรับ นะเป็นที่รักของFC ทั่วๆไปส่วนไอ้คนที่คิดร้ายทำไม่ดีอ่ะเขาจะพ่ายแพ้ นะคะเขาจะเหน็ดเหนื่อยเขาจะเบื่อหน่ายเขาจะไม่มีกำลังใจกำลังกายที่จะมากลั่นแกล้งคุณเพราะว่าทำอะไรคุณไม่ได้นะคุณจิตใจดีนะคุณคิดดีคิดบวกคุณมีพลังงานดีในการที่จะสรรสร้างสิ่งดีๆ ผลงานดีๆออกมาเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ยอมรับของผู้คนก็เลยทำให้คนที่คิดร้ายพ่ายแพ้ไปขี้เกียจมาก่อกวนคุณและเหนื่อยนะคะ เนาะผลงานก็จะกลับมาโดดเด่นโด่งดัง ดีเหมือนเดิมได้รับการยกย่องนะคะ และ คุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณเหมือนกับเดินหนีมาอาจจะเป็นปัญหา หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบ คำพูดถูกครหาถูกนินทาก็ได้นะจากเพื่อนจากสังคมที่เขาแบบใส่ร้ายคุณกลั่นแกล้งคุณขับไล่ใส่ส่งคุณก็ได้นะหรือว่าเหมือนกับ ให้ร้ายคุณท้ายที่สุดแล้วความจริงมันจะปรากฏค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะเหมือนกับผู้คนจะรู้ความจริงว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นคุณไม่ได้ทำแบบนั้นนะคุณไม่ได้คิดแบบนั้นคุณไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะตัวของคุณจะเป็นอีกแบบหนึ่งและผู้คนจะได้รับรู้ถึงความจริงเนี่ยนะ The Judgment เรียกว่า Ace of Swords นะคะ1ดาบ นะคะจะมีคนพูดความจริงออกมาและคนที่พูดใส่ร้ายให้ร้ายคุณจนทำให้คุณต้องหนีหัวซุกหัวซุนเนี่ยนะคะคนคนนั้น จะถูก นะเรียกได้ว่าอีกคนหนึ่ง มาพูดความจริงมาขายความลับ ว่าคนนี้มันใส่ร้ายคุณนะคนนี้มันให้ร้ายคุณนะจนทำให้คุณรู้สึกแบบเบื่อเซ็ง นะคะจนต้องแบบรำคาญอะนะคะไม่อยากอยู่กับมันละไม่อยากเห็นหน้ามันแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วคนนั้นคนที่ใส่ร้ายคุณจะพ่ายแพ้เองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคนอื่นจะเหมือนกับแก้ตัวแทนคุณอะนะคะคนอื่นจะเข้าข้างคุณคนอื่นจะเห็นความดีของคุณและคุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความสุข ความสุขที่มันแบบคือมันไม่เต็มสักทีอะนะคะ ความสุขที่เหมือนกับว่าคุณอะ เป็นคนที่ มีครอบครัวที่ดีนะคะ รักครอบครัว คุณทำเพื่อครอบครัว คุณเหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลคนในครอบครัวเป็นภรรยาเป็นสามีที่ดีนะ เป็นลูกที่ดีของคนในครอบครัว ความดีของคุณเนี่ยแหละ จะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย นะคะ คุณมีปัญหาในเรื่องของ ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุข ชีวิตครอบครัวไม่สมหวัง ปัญหาต่างๆ กำลังจะหมดสิ้นไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณกลัววิตกกังวลใจนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆ มันจะหมดสิ้นไป ปัญหาภายในครอบครัวนะ ปัญหาการเข้าใจผิดของคนในครอบครัวนะคะ ปัญหาความแตกแยกความแตกร้าวของคนในครอบครัว นะคะ พี่น้องทะเลาะกัน ญาติพ่อแม่ทะเลาะกัน สามีคนรักทะเลาะกัน ปัญหาการเงินที่เป็นเหตุปัจจัยนะ ให้คนในครอบครัวนะคะ โกรธเกลียดกัน ก็จะเข้าใจกันถูกต้อง นะคะ จะกลับมาเหมือนกับว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน จะรักใคร่นะคะ กลมเกลียวกัน สนับสนุนช่วยเหลือกันนะคะ และ คุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรอคอยค่ะ ก็อาจจะเป็นในสิ่งที่คุณอดทน นะคะ อดทนฝืนทน มานานพอสมควรแล้ว กับการที่แบบสิ่งที่คุณคาดหวังความสำเร็จอ่ะ อาจจะเป็นงานของคุณก็ได้ อาจจะเป็นการรอคอยการช่วยเหลือ จากเพื่อนนะ จากสังคมนะคะ อาจจะเป็นการที่เหมือนกับตัวของคุณลงทุนลงแรงทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว มันล้มเหลว มันพังทลายลงไป ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณเพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ คุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ สิ่งนั้น มันจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวัง นะคะ ไม่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะลงทุนลงแรงทำอะไรลงไป ประสบความสำเร็จทันทีเลย ไม่ต้องรออีกแล้ว ไอ้ที่มันชวด ไอ้ที่มันผ่านไปอ่ะ ไอ้ที่มันล้มเหลวไปอ่ะ ก็ปล่อยมันไป แล้วมันเริ่มต้นใหม่ ทำสิ่งใหม่ นะ ทีนี้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลย นะคะ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องร้องขอด้วย คุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับ จะมีนะในเรื่องของการขยับขยาย การลงทุน หรือว่าในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร หรือว่าในเรื่องของการที่แบบตัวคุณเนี่ย น่าที่จะมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้อะเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณนะคะ ขอร้องขอความช่วยเหลือไปสมัครงาน นะคะ หรือว่าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าถ้าคุณตกงานคุณก็จะได้งาน ถ้าคุณลงทุนธุรกิจการงานของคุณ ก็จะมีการขยับขยายเติบโต นะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมาจากการลงทุนลงแรงของคุณนี่แหละและยังมีคนมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณอีกนะมีสายเปย์อีกมีคนมาร่วมลงทุนร่วมหุ้นด้วยนะคะคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจการงานที่ใหญ่โตขยายออกเป็นหลายสาขาเลย นะคะนี่คือสำหรับใครที่แบบทำธุรกิจการงานลงทุนนะคะก็จะมีการขยับขยายธุรกิจการงานนะแตกแขนงออกเป็นหลายสาขานะคะ และคุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับ การเดินทางไกลสำหรับใครคิดอยากจะเดินทางไกลนะคะ หรือว่ามีการ ติดต่อธุรกิจการงานนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะคุณก็จะได้รับ การ ติดต่อพูดคุยนะคะเรียกว่าอย่างง่ายดาย หรือว่าได้เดินทางไปอย่างง่ายดายสำหรับใครที่สอบ ไปต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศ นะคะสอบติด และได้นะไปทำงานที่ต่างประเทศด้วย นะคะเรียกได้ว่าจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือ คาดหวังในสิ่งที่รอคอยประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเป็นปีทองเป็นปีแห่งการที่แบบเหมือนทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับโซเชียลเกี่ยวกับต่างประเทศโดดเด่นมากๆนะคะและ คุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเกี่ยวกับ สำหรับใครที่แบบ เหมือน คิดว่าจะไม่มีคู่รักคนรักอะ่ะเหมือนคิดว่าจะเป็นโสดนะสำหรับคนโสดนะโสดแบบไม่มีใครโสดแบบพ่อม่ายแม่ม่ายโสดแบบเหมือนกับว่าไม่มีใครถูกใจไม่มีคนถูกใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะความรักของคุณที่เหมือนกับว่าคุณรอคอยเนื้อคู่คุณรอคอยคนที่ใช่ของคุณเนี่ยคุณจะได้เจอคนที่ดี นะคะ เพศชายที่แบบเป็นโสดโสดแบบพ่อม่ายแม่ม่ายเลยนะจะได้เนื้อคู่คู่ครองคนรักภรรยาสามีนะที่เป็นคนที่มาเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนารีอุปถัมภ์นะคะสำหรับเพศชายแต่สำหรับเพศหญิงก็จะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย นะคะคู่ครองคนรักสามีเปย์หรือแม้กระทั่งคาดหวังความสัมพันธ์เก่า นะคะคือทีนี้แหละ นะคะมีแต่คนอยากจะแย่งชิงความรักความสัมพันธ์มีแต่คนอยากจะมาเป็นคู่รักคนรักของคุณทั้งเก่าทั้งใหม่เข้ามาให้เลือกนะคะเรียกได้ว่าต้องเหมือนกับ ทำให้ปวดหัวเลยทีเดียวนะเก่าก็อยากจะกลับมาใหม่ก็อยากจะเริ่มต้นทีนี้ละ นะคะจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะเสน่ห์เหลือหลายจริงๆนะคะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายสำหรับคนโสดแต่สำหรับคนมีคู่นะชีวิตก็จะเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและร่ำรวยในเรื่องของการเงินนะคะ และคุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จ รวย นะคะทำอะไรก็รวย นะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอโชคก็ได้โชคขอลาภก็ได้ลาภขอก้อยก็ได้ก้อยไม่ใช่นะเงินทั้งนั้นเห็นเหรียญไหมคะเหรียญเนี่ยเหรียญที่ไปขอเนี่ยเหรียญที่ไปลงทุนเนี่ยเหรียญที่ไปทำธุรกิจการงานเหรียญที่มีการลงทุน นะคะเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยซื้อหุ้นซื้อหวยเนี่ยเก็งกำไรเนี่ยโอ้โห นะคะบอกเลยว่าอีก3เดือนข้างหน้ารวย นะคะรวยอย่างเดียวดูสิ Queen of Pentacles เนี่ยนะคะรวยเป็นเศรษฐีนีเป็นมหาเศรษฐีนะคะรวยพันล้านรวยจนแบบเรียกว่าข้างบ้านอย่าตะโกนร้องถามเลยว่าไปทำอะไรมารวยนะคะประมาณนี้เลย6คทาก็ประสบความสำเร็จจากอาชีพการงานจากสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปมันต้องรู้โอกาสนะคะมันต้องรู้โชคชะตามันต้องรู้ช่วงเวลานะคะถึงจะสำเร็จร่ำรวยจะนอนกินนอนกินอย่างเดียวนอนกินดอกเบี้ยนอนกินเงินที่แบบสั่งสมนะคะลงทุนไปนี่แหละสบาย นะคะสุขสบายไปทั้งชาติเลยทีนี้เลย นะคะไพ่เหรียญออกมาปิดท้ายบอกไว้เลยว่าสำเร็จ นะแน่นอนอีก3เดือนข้างหน้านะคะรีบนะคะเล็งตัวไหนไว้นะ นะคะไพ่ The Magician ออกมา เล็งหุ้นตัวไหนไว้ เล็งกำไรตัวไหนไว้อีก3เดือนข้างหน้าเตรียมตัวเทขายนะคะรวยนะซื้อ 100,000 ได้ 200,000 ได้ 300,000 ได้ 400,000 ซื้อ 500,000 ได้ 5 ล้านนะคะก็เวอร์ไปเนาะก็ตามที่แบบเราลงกำลังอะนะเราลงทุนซื้อไปแค่ไหนมันก็ได้ตามนั้นแหละนะแต่เป็นขาขึ้นของเราไงทำอะไรก็แบบประสบความสำเร็จนะคะรวยลูกเดียว นะคะไม่อยากจะบอกรวยแบบตะโกนข้างบ้านตะโกนถามว่า ขอยืมตังค์หน่อยจ้าอะไรเงี้ยนะ <laughs> ขำๆเนาะขอบคุณนะคะเข้ามารับพลังงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะ